สบายดีสบายดี
สวัสดี
สำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาหับส้มส่อง
ส่อง
สาวพรทิพย์พี่น้อง
น้องสาวพรทิพย์เนาะ
แม่นน้องก็ได้สาวก็ได้
เกือบข่อยเว้าน้องพรทิพย์ข่อยคือดำแท้สาวพรทิพย์
สาวพรทิพย์
ดำเบิดทุกคนเลย
คือดำแท้ก้องเจ้าหาหน้าขี้ลายเองตื่มขี้ลาย
เบิ่งเบิ่งมันยังมันเอ้ามันปรับบ่ได้
ปั๊บบ่ได้ของข่อยนะ
เอ้ามันคือดำวะ
โอ้ย
มันสดเพลง
โอ้ขี้ลายกว่าตัวตัวจริงอีก
มื้อนี้ก็
โพดโพ
สาวพรทิพย์เพิ่นเข้ามาเอาเงินเนาะพี่น้อง
เขามาหับเงินเอื้อยอำพรเนาะเพิ่นได้โอนมาให้หนึ่งพันบาทเด้อขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแรง
โอนมาให้พันบาทนะโอนหยัง
โอนมาให้ค่ะอันนั้นอันยังก็อุดหนุนห่านเฟอพี่น้อง
อุดหนุน อุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้
อืมเพิ่นก็ให้มาหนึ่งพันบาท
อ
แต่เพิ่นก็ได้บอกมาว่าให้เฮ็ดส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะ
โดย
แล้วก็เฮ็ดเอาไว้ใช้แน่เพิ่นว่า
โดยแม่นละ
เพิ่นก็แนะนำมาแนวนั้นเนาะข้อยก็ได้เฮ็ดไปแล้ว
อ้าวเอาเงินแล้วเอาเงินแล้วแล้วก็
อืม
เฮ็ดให้เขากินบาดนี้
สิได้เฮ็ด <laughs> สิได้เฮ็ดเมื่อเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่าติดตามคลิปเนาะพี่น้อง
ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่อุดหนุนน้องเด้อขอบพระคุณเลยขอบพระคุณจากใจจริงเนาะ
เพราะว่า
โดยติดตามชมตามคลิปเด้อ
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้สุคนเบิดทุกหม่องทุกบอนเนาะ
ขายเลยเขาให้เงินเดือนรุดดอก
มื้อนี้มีอีกแล้วพี่น้อง
ว่าน่ะ
มีอันงบอีกแล้ว งบให้เด็ก
ยาแหละเขาให้ไป
มหาเล็กกินเพออีกแล้วเนาะ
งานเขาให้ไปอยู่
เด็กๆกะมายังบ่ครบพี่น้องเอ้ยยังอีกเท่าไหร่หนึ่งสองสามยังอีกสามครอบครัวเนาะสี่ครอบครัวยังมาบ่ครบ
เขาเขาให้กินเด้คัน
แต่เฮาก็สิทยอยเฮ็ดให้เฮ็ดให้อันผู้มาก่อนก่อนเนาะยันเพิ่นพาไปเวียกไปงานเนาะเพิ่นพาลูกเพิ่นมากินหั้นนะ
ใส่หมองใส่หยัง
เด็กๆก็มาหลายเติบแล้ว
ขายมาเขาไม่เห็น
อ่าเลยบัดนี้
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
น้องไม้น้องน้องน้ำมนต์แล้วก็น้องเหลี่ยมกับกับน้องที่ไอที่เนาะแล้วก็น้องเอิญแล้วก็ไอลี่ไอลี่นี่ลูก ลูกอันสาวแหล่บ้านหน้าเด้อพี่น้องลูกอันแม่ลูกสามอืมและบ้านนี้กลายเป็นแม่ลูกหกเนาะลูกสามและลูกหกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไล่ล้านเพิ่นเขาไปนำเนาะก็ซ้ำลูกล้านเพิ่นเพิ่นนะเพราะว่าข้าวต้มขนมก็อยู่ในมือเพิ่นเนาะเป็นลูกเพิ่นเลยค่ะยังบ่ทันมาครบน้องแอลลี่ยังบ่มา น้องน้ำมนต์มาแล้ว แล้วก็ ไอ้ผ้าเด้ อยู่เพื่อนบ่
ถ้าเรา บ่มากิน
อืม เดี๋ยวกลับมาอัน มาเล่นกันเลยเนาะพี่น้อง
เอาบ่ เอา
มื้อนี้เฮาก็มีงบอยู่ เศร้าหาถ้วยคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ เศร้าหาถ้วยคือเก่า เพราะว่าอัน เอื้อยเพิ่นให้มาอยู่แต่ว่าอันเพิ่นให้มา หนึ่งพันบาทเนาะเฮาก็ เฮ็ดเช่าหาถ้วยคือเก่าเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้จงไว้ใช้แหน่เพิ่นว่า ให้เฮ็ดส่ำ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอเพิ่นว่าให้จงไว้ใช้นำเพิ่นว่า ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงเนาะอุดหนุนน้องมาตลอด แล้วก็ ให้เอื้อยให้มาหนึ่งพันบาทก็ให้คืนไปหาเอื้อยหนึ่งพันเท่าเลยเด้อ เดินทางทำละทำงานก็ให้ปลอดภัยจากพยาธิโควิดเนาะ
น้ำดิชู โอ
โอ้ย้ กูเรียนเมื่อคืนนี่สองชั่วโมงปลายพู
แม่ค้าก็เซ็กซี่ในเด้อจักหน่อยพี่น้อง
ฮะแล้วก็แท็กซี่ ไม่ อันแท็กซี่ขึ้นปั๊บนี่มันเสียห้าสิบห้าบาทเลยบ่
เออ แท็กซี่แท็กซี่
อันแท็กซี่เลยห้าสิบห้าบาทเลยไปเติมมันขึ้นนะ
แมน ไปไกลไปไกลกับสามสิบหาบ่
เรียกว่าคือแท็กซี่
บ่แล้ว แท็กซี่เห็นเนาะ
แกกูนอดอันขึ้นรถเปล่าเอ้ยเราบ่ยอมไผแล้วอ่ะขี่ไปแล้วก็จ้างให้เขาเมื่ออีกแล้วอ่ะเออสองถก
เฮ้ย
ใช้เลยไพ่นะบาทเนี่ย
แปดร้อยเป็นพันหก
ไพ่มาให้ต่อเลยก็
เพิ่นลงไปเห็นชวนน้ำเปล่าเอ้ยปกติเพิ่นอัน
เอาโคกไปเด้อโคกโคกโคกอามาเครื่อง
อัน
เครื่องสิ้น
ฮะ
กระเป๋าอยู่
เชิญเชิญเชิญสิ้น
อยู่สายหนอ
เพราะว่าเขาเจ้า
สบายดี ขออวยพรมันนี่ก็กินแล้วแล้วก๋วยเตี๋ยวนะเบิดไปซ้ำหนึ่งเลยได้อพี่น้องเอ้ยทั้งเมืองนอกหรือเมืองหน้าภายในภายในประเทศและก็ต่างประเทศ มันนี่นะ
สิพาไปเวียก
หน้าที่การงานกิจการรุ่งเรื่องทำงานหยังก็ให้รุ่งเรื่องเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญ ทุกท่านสบายดีสิได้ไปเวียกเลยเด้อพี่น้องบายบาย
มันปากลิ้นต้มบอกกะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
ว่าแต่คนตก
พอดีเกินเนาะเกินงบเนาะ พอดีสักเจ็ดถ้วยเลย เกินงบ
เรื่องงงว่า
อืม
แซ่บแซ่บ
พอพอดีคู่กันเนาะรอบนี้นะคู่กันหมดทุกคนรอบนี้ รอบก่อนนะได้สองถ้วยต่อคน
อีนางอีนาง
แม่อันนี้ได้หรอบ่เจ้าก็ได้หรอบ่
ยัง ก็มันเบิ้ลแล้วก็ยาพี่น้อง
มีแต่ลูกบ่
เออลูกได้กินแล้วก็ยาเลย
เอ อยังแม่ยังแม่แม่แม่ช่องแม่ได้เนาะแม่ช่องแม่เกี้ยงนะ
บ่เฮ้ยไปหาบ่วงมาเลี้ยงลูกกินน้ำบะบาที่แล้วแล้วพ่อ
กินแล้วพะนะ
เออเอาให้แต่แม่เจมเนาะยังแม่เจมถ้วยหนึ่งพอดีเป็นซาแปดเด้อพี่น้องเด้อพอดีครบคนเลยเออซาแปดคนบ่ได้มีกินถ้วยไผ่ถ้วยมันรอบนี้นะเออกินแล้วก็ล้างถ้วยไผ่ถ้วยมันอีกได้พี่น้องเลย
เกินอีกบ่ ต้องรับผิดชอบ
เออต้องรับผิดชอบถ้วยไผ่ถ้วยมัน
เจ้าของตัวเอง
ต้องแห้งหน้ากิน
จงอยู่เด้อไปเด็กไป
แม่เจมเป็นคนสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นนะนะเพิ่นป้อนลูกเพิ่นเมื่อกี้นี่
ลูกชายกินแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอืม ลูกชายสุลูกชายกินแล้วเลย
ลูกชาย
กินแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ออันพี่อำพรเอ้ยพี่ละไม้เอ้ยอืมแล้วก็
เด้อไผสิสามารถ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ
สามารถอวยพรให้ป้าให้ลุงเอาลุง
อืม พากันกินได้ครบเบิดคู่คนพี่น้องเอ้ยรอบนี้นะบ่ได้กินนำกัน
ปิดหน้าใส่แล้วบ่ปิดหลัง
อืม อืมแต่แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนะอันถ้วยหนึ่งต่อสองคนเนาะแต่ก่อนเนาะบ้านนี้ก็ได้กินเบิดคู่คนแต่ว่าผู้น้อยๆนี่กินนำกันนี่เพราะว่าเพิ่นกินบ่เบิดคันเอาให้ซองผู้ละถ้วยนะผู้น้อยๆอุ้มกันอยู่นี่นะให้ถ้วยเดียวกันแล้วพอดีเบิดพอดีอิ่มเพิ่นว่าเป็นอะไรแซ่บบ่หรือบ่แซ่บให้เว้าตามความจริงเด้อ
แซ่บอร่อย
บ่ให้แถลงแปลงวาดอืมให้เว้าตามความจริงคันว่ามันบ่แซ่บก็ติว่ามันบ่แซ่บโลด
แซ่บ
สบายดีพี่บ่
อืม
นั่งค่ะนะ สบายดีก็สบายดีป่าลูก
เห็นกับเพิ่นนะ
อืม
ก็
สบายดีเบิดทุกคนอันนี้ขอบคุณเบิดทุกคนบัดนี้อ่ะขอบคุณป้า
เออขอบคุณเด้อสบายดี
อืม
ขอให้อยู่ดี
ไปดีตัวสงสารลูกหลาน
เออ
อ่า
ดีเอา
อืมเด็กๆก็เว้าบ่บ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ยอืม
ให้อยู่ดีมีแห้งว่าบ่เป็นป่าลุงเอ้ย
เว้าบ่เป็นเว้าก็อายกล้องนะคนๆบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อนี่นะอืมฮากะสิมาอยู่ในช่องของป้าแล้วคอยนะได้เป็นในนามป้าแล้วก็เอื้อยแล้วก็แม่เฒ่าพร้อมพี่น้องเอ้ยมีแต่ลูกแต่หลานแต่เลนเบิดอยู่ในนี่นะอืมเป็นในนามป้าเนี่ยกับป้านั่นแม่เฒ่ากับป้านี่
เอื้อยคือปานนะ
เอื้อยกับป้านั่นอืม
ตีตีนยัน
อันนั้น
สุด
อืมเป็นยายกับป้านี่ <laughs>
เป็นทุกอย่าง
เงินดีอ่ะเริ่มมากับเป็นเลย
กินอิ่มเบิดกูขู่คนเนาะอืมพอดีจบพอดีงามเลยซ้ำนี่นะ
อวยพรมา
อืม
โอ้ยฟ้อนมาเตียงตัวเป็น
อืม ไอ้เตียงเราเว้าเป็นนะไอ้เตียง
เออ
เออสบายดีเพิ่นน่ะ
เออ มันว่าบ่ดัง
ขอบใจเด้อเพิ่นน่ะ
ขอบใจเด้อป้าลุงที่เลี้ยงลูกหลาน
เพิ่นเว้าบ่ดังพี่น้องเอ้ย
ป้าอายุมันขวัญยืนเด้อให้
ทางนั้นกินยังบ่อิ่มยังบ่มีแฮงขอบใจบ่
สบายดี
ขอบใจเด้อป้าลุงเอ้ยที่เลี้ยงวันนี้อิ่มทั้งแม่ทั้งลูก
เออ
ได้กันขอบขอบใจหลายๆ
อิ่มทั้งแม่ทั้งลูก
ขอบใจแม่ค้าน้ำเด้อ
เจ้า
แซ่บแซ่บมันนี่ก็ได้
อืม อันนี้นั่นเพิ่นกินน้ำลูกเพิ่นอันนี้นะ
เออ
ลูกเพิ่นน้อยๆ
สบายดี จักจิเว้าในไหนเขาจิเว้าก็บ่เป็น
คันสิว่า
<laughs> ตอนนี้อื่นเป็นหมด
คันสิว่าเอื้อยกับแม่นคันสิว่าน้องกับแม่นเลยนะพี่น้องเอ้ยอยู่ร่วมกัน เป็นในนามน้องค่ะเขาเกิดก่อน <laughs> ก็เลยเฒ่าก่อน
อ่าก็เลยเฒ่าก่อน อ่า ถ้าไม่ธรรมะแล้วว่าเป็นเรา
เออ
เอาเป็นคัก
ทางนั้นบ่ได้กินลวดนี่เพิ่นบ่กินเพิ่นกินข้าวอิ่ม
สบายดีงวดนี้บ่ได้กินพี่น้อง
อืม
ให้ลูกให้หลานกิน ขอมกขอมอบใจเด้อป้าเอ้ย
อืมที่อุดหนุน
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ ตลอดปลอดภัยแล้วโควิดก็ได้ให้มันวิดไป
อืม
จ้าถูกให้อยู่ดีมีแห้งเด้อป้าเด้อ
กินแต่ที่มันยังไม่นะ
อ่าถูกเนาะ
ว่างดึงน้ำหอยบ่
โอ้เด็กๆก็กิน อย่าง
ดึงมาซืน
อร่อยอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจแทนลูกๆหลานๆเด้เอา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 จ้าจานี่ดื้อเฮ้ยจ้าจานี่
เจ้าเห็ดหยังจะจ้า
ใส่สบายดีป่ะลุงและพัดแต่เขากล่องฮะ
ยัง
ไอสบายดีไว้ไว้ลูก
เอาสบายดีไหม
ไว้ ไอฮิไว้ให้ชมเป็นลูกอัน YouTube เนี่ยกว่าเฮ้ย
เอาได้ไหม
คุณคำอีเมได้นี่นะก้อนคำอีเมได้นี่นะนะ
สบายดีไหมไหม
สบายดีอ่ะลุง
อืม สบายดีป่ะลุง เนาะเด็กๆนะใจอีต้นสงสารแต่ว่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
คันข่อยมีนะข่อยแห้งสิให้กินกว่านี้
สบายดีป่าลุง
อันนี้ผัด ข่อยกับพ่อข่อยเนาะ
กัน
ซอยได้สำนี้ก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้าลุงมาอุดหนุนมาซอยให้เด็กๆได้กินแบบนี้ก็ดีมกดีใจเนาะ ก็จังได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณป้าเด้อที่อุดหนุนเนาะ สนับสนุน
เอายังนี่ของน้องเดี๋ยวนี้นี่มากินมาเนี่ย
แล้วก็ ซอยอุปถัมภ์มาตลอดเนาะ ให้มีอาชีพเฮ็ดทำมาหากิน ฮ้านก็บ่ใหญ่ดอกอันพี่น้องเอ้ยฮ้านน้อยๆพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูก เพราะว่าลูกบ่แอบบ่แอวใส่ของตลาดน้อยปานใด
คอย
อืมถ้าตลาดน้อยมาเทื่อใดนะเบิดเทื่อละร้อยสองร้อยบาท อันนี้ใครแน่มีในเฮือนตัวเอง เขาเห็นลายเขาก็บ่อยากซ้ำเดือนนี้แต่เก่าโลด คือสิแซ่บไปทุกอย่าง
แล้วว่าอะไรนี่เนาะ
อืมแล้วเบิดเช็ดถั่วบัวดีแล้วบัดนี้ ให้พี่น้องชมบรรยากาศรอบๆก่อนที่จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้แน่ส่องน้อยๆนี่ให้มันผ่านไวๆนี่เด้ออยากมีเงินจุนเจือครอบครัวนี่แล้ว กินเงินดำคำเดือนนี่แหละ อยากมีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำข้าวก็เบิดกินพี่น้องเอ้ย
ลงมาอีกบ่เฮ้ยนี่
ข้าวน้ำก็ บ่กุ้มกินข้าวบ่ทันได้ถอดบ่ทันสุกซ้ำข้าวเบิดเลย
ทิพย์ ลงมาอีกบ่
ห้อยปีน่ะออกงอกข้าหัวให้เขาเอง
ยัง บ่บ่เอาข้าวทงไว้ข้าวทงเข้าตู้เย็น
ในมันก่อยเนาะแดดแหละแดด
ฮะ
เอาข้าวทงเข้าตู้เย็น
แห้งแล้วมาตกใส่แดดแห้งแล้วตกใส่
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายขอบพระคุณหลายๆเด้อ